นาวเนาะ ป่านนี้ยังเกิดหน่วยพี่น้องเลย ป่านนี้ยังมีหน่วยให้เห็นพี่น้อง สาม ปีโอ้ยพี่น้องเพื่อจะเยอะเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมันจะได้เป็นผลผลิตพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่ามันสิบ่เยอะบ่สิบ่มีหน่วยนะพี่น้องจนจนได้ตัดพี่น้องเอ้ย จนได้ตัด ตัดเองเลยตัดคาสิคาทิ่มเลยพี่น้องมันบังจานนะ ถ้าบ่ตัดก็บ่มีลูกพี่น้อง โอ้ ใจหายมันนานเกินอะไรก็บักออกแล้วพี่น้องเลย นี่แม่เอามาปลูก ว่าสิบ่ได้เป็นหน่วยก็เป็นอยู่จับเจียอยู่พี่น้อง ตัดเลยพี่น้องติดจับเจียบ้าน เป็นหน่วยปั่นหยังบ้านนี่ฮ้านคักบ้องบ้าน ถ้าบ่ตัดก็บ่อันบ่เกิดหน่วยพี่น้อง นาวข้างหลังเฮือนพี่น้อง อยู่ในบ้านพี่น้องต้น ค่าก็มีพี่น้อง ข้างเฮือนเฮาน่ะพี่น้อง องค์แดงเนาะ ซื้อไว้ได้ดุนผม ตะไคร้พี่น้อง นี่ต้นนั่นน่ะ โอ้ลืมละ หน่วยเปลือกบางขนาดนี้พี่น้องกินบ้างเลย เปลือกบางขนาดเลย แซ่บพี่น้องน้ำลายต้นนี้เบิกน้อยๆไปนี่พันน้อยๆไปนี่ น้ำลายเปลือกบางพี่น้อง คักพี่น้อง เอาละพี่น้องซ้ำนี่ละ สมส่วนละข้างเฮือนพี่น้อง มังนาวพี่น้อง เว้าพื้นมังนาวพี่น้องถ้าบ่ตัดก็บ่เกิดพี่น้อง บายพี่น้อง พริกเขือพี่น้องพริกเขือ ขาวพริกขาว แล้วพริกเขียวก็มีพี่น้องเขียว พริกขาวพริกเขียว ผักอีตูผักอีตูครับอีตู ใส่เก่ง เก่ง เก่ง เก่งเสียบๆเลยเนาะ ต้นนี้บ่เผ็ดเด้พี่น้อง ใส่หลายๆหน่วยก็บ่เผ็ด สู้ต้นนั้น สู้ต้นมะหั่นบ่ได้พี่น้องเผ็ด ต้นน้อย มันคนละพันธุ์บ่พี่น้อง ต้นนี้ก็บ่เผ็ดพี่น้อง ผม บ่ดกปานใดพี่น้อง แต่ว่า บ่ได้เก็บพี่น้อง บ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดยาเลยพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ย สูตร สูตรเด้อ สูตรสิบห้าบ่ ใส่แต่สูตรสิบห้าพี่น้อง พวกยาแมลงนี่ บ่ฉีดเลยพี่น้อง ปล่อยเลยพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เป็นกูดๆจังหน่อยพี่น้อง เขาบ่ได้อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ได้พิถีพิถันความงามนะพี่น้องเนาะ เอาพอดีใส่บ่มีพิษภัยนะพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติ เกิดขึ้นก็ได้กินพี่น้อง บ่เกิดก็บ่ได้กินพี่น้อง เกิดก็ได้ซื้อเอานะ มักบวบ เว้าแล้วมักบวบก็ดกอีหลี กินบ่หวาดบ่ไหวจนตายก็ยังป่งอยู่พี่น้อง พันธุ์ มันอยากเป็นเหือแก่ล่ะ อืม อืม มีปลาอยู่บ่นี่ มันงมได้อยู่ปลาคอบ่ ปลาคอหรือปลาดุก ปลาคอน้อยบ่นะ เอาบ่เบิดบ่นี่ ตอนเที่ยงนี่พี่น้องลง ลงงมเอานะพี่น้อง ตอนเที่ยงนะ ลงเอาบ่เบิด เอาพอดีอันนั้น มาป่นกินช่วงเที่ยงแล้วอีเมสองคน ป่นปลาดุกน้อยกับปลาเค็ง แต่สองตัวก็บ่เบิดซ้ำพี่น้อง ป่นกินบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวเก็บผักบุ้งอยู่นี่ลวกกินพี่น้อง บุ้งหวานดีขนาดเลย บุ้ง บุ้งแดง มันผักบุ้งจีน ผักบุ้งแดง หวานดีขนาดเลย ยังไงอยู่นะ อืม ปลาคอนี่แหละคือ คอน้อยนี่นะพี่น้อง เอื้อนเอื้อนเสายังสิ่งลงกับโม ไม่ดังไฟป้นอีนี่พี่น้อง กินเนื้อลายรู้สึกว่าท้องเขาอืด บรรยากาศก็ยังไม่แรงเลยน้อง ว่าฝนที่ตกก็บ่ตกพี่น้องลมมาเล่มาฟ้าฮ้องเป็นตาย้าน ไปบ่มีครับฝน เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง